ตัวนี้ลูกค้าขาประจำครับส่งมาลับคม เดือนสองเดือนจะมาครั้งหนึ่งอันนี้สภาพการใช้งานอันนี้ก่อนยังไม่ได้ลับคมครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบความคมกันดูครับ อันนี้ฟัน วอน US แท้เลยครับรุ่นเก่าครับรุ่นนี้น่าจะตัดดีอยู่ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับความคมดูว่า ตอนมามันคมดีไหมครับ โอ้ยมันน่าจะตัดผม ได้เลยครับ ตัดจนดึงผมแน่เลยครับ มีซ้ายอย่างเดียวพอได้ ขวาไม่ได้เลยกลางก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราลับคมแล้วเรามาลองทดสอบกันดูครับ ครับลับคมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ <coughs> วัน ขัดให้ใหม่นะครับ ขัดให้ใหม่แต่ไม่เหมือนใหม่นะครับใกล้ๆใหม่ พอเลี่ยมขึ้นมาหน่อย ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบความคมกันดูครับ ลองก็ได้ดิบครับได้ดิบเนี่ยมันจะเหนียวกว่าผม ถ้าได้ดิบเข้าผมก็เข้าไม่เหลือครับ ทางร้านจะทดสอบทุกตัวครับเพื่อความชัวร์ คมครับ คมครับ ซ้ายคมครับ กลางคมครับ ขวาคมครับคมครับแปดริ้วลับคมครับ